สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 นะคะ วันนี้ก็มากันด้วยดอกแดงๆเลยนะคะ ก็คือ Red Baccarat นะคะ ดอกทนถึกนะคะ แล้วก็นี่ก็คือพลูมนะคะ ถ้าเกิดคนเก่าๆที่ดูก็เคยดูแล้วก็จะเคยเห็นแล้วนะคะ ว่าต้นนี้ออกดอกดกมากใครกำลังหากุหลาบปลูกอยู่นะคะ 2,000 นี้เลยค่ะ แนะนำนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ดอกก็ดกนะคะ ก็แถมให้อีกพันนะคะ มาโซระนะคะ ต้นนี้บอกเลยว่าดอกดกจริงๆ ดกจนคนปลูกร้องนะคะ ไม่อยากให้ออกเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวต้นจะโทรมไปนะคะ นี่ค่ะ มาโซระนะคะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ขนาดว่าเพิ่งผ่านมรสุมชีวิตมานะคะ นั่นก็คือราใบจุดนะคะ แล้วก็ใบร่วงเกือบหมดต้นนะคะ แต่ตอนนี้พอหลังจากเริ่มฟื้นตัวนิดหน่อย เจ้าของลืมเด็ดดอกนะคะ นางก็แตก ดอกมาซะเต็มทุกก้านทุกกิ่งที่แตกใหม่เลยค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ ขนาดดอกนะคะ ก็อาจจะไม่ใหญ่มากเพราะว่าเขายังสะสมอาหารไม่พอนะคะ เพราะว่าช่วงที่เจอวิกฤตชีวิตช่วงนั้นก็ใบหายไปเยอะนะคะ แต่ก็ยังคงความดกเหมือนเดิมไม่แพ้ พวก มองเคออะไรเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ร่วงไปแล้วบางดอกนะคะ ดอกเขาจะบานประมาณ 1-2 วันค่ะ แล้วก็โรยไปนะคะ ดอกเป็นแนวทรงถ้วยนะคะ สีช่วงแรกเนี่ยจะเป็นออกสีส้มๆอ่อนๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่ม จืดๆไปนะคะ เป็นออกแนวเหลืองๆนะคะ กลิ่นหอมผลไม้นะคะ อ่อนๆไม่ฉุนนะคะ กลิ่นหอมหวานนะคะ ใบนี้จะมันๆตามแบบฉบับของญี่ปุ่นเลยนะคะ งุ้มๆแบบนี้นะคะ ก็พวกแมลงอะไรก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะสำหรับ พันธุ์นี้นะคะ ใบแบบนี้นะคะ คนที่มาใหม่นะคะ ช่องเราก็คือเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 นะคะ ทางการติดต่อของเรามี 3 ช่องทางก็คือ YouTube ช่องนี้แล้วก็แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านแล้วก็โรดแลนด์การ์เด้นนะคะ นี้นะคะจะเอากุหลาบต้นที่เคยบอกว่ารากเน่าแล้วก็หนึ่งยื้อชีวิตนางไว้นะคะ มาให้ชมกันค่ะว่าตอนนี้นางเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตกลับมุมกล้องนิดนึงนะคะ พอดีถ่ายเป็นแนวตั้งไว้ลืมนะคะ ถ่ายเป็นแนวนอน ตอนนี้นะคะ ดอกของนางก็ขนาด 3 นิ้วนะจ๊ะ จริงๆนางดอกใหญ่กว่านี้อีกนะคะ 4-5 นิ้วเลยทีเดียว แต่ว่าด้วยความที่ว่าต้นนี้เนี่ยหนึ่งปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมาเกือบ1 ปีแล้วนะคะ ก็คือปล่อยเทวดาเลี้ยงไปนะคะ นางก็โดนเพี้ยแป้งมั่งเพี้ยหอยมั่งรุมนะคะ พอเกิด เหตุอย่างนั้นหนึ่งก็เอามาถูๆขัดๆนะคะ แค่นั้นเองก็ไม่ได้ทำอะไรใส่ปุ๋ยใส่ดินบ้างก็เปลี่ยนนานๆทีนะคะ เพิ่งมาดูแลใหม่อีกทีเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ นางก็เลยยอดใหม่มาให้แบบนี้นะคะหลายหลายยอดเลยนะคะ แต่ว่าเดิมทีนะคะ ต้นของนางอ่ะเนื่องจากที่ว่านางเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราไม่ตัดแต่งกิ่งให้สั้นๆนะคะเขาก็จะยืดยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็อั้นไว้ไม่ออกดอกนะคะ แต่ด้วยความที่หนึ่งใส่ปุ๋ยนะคะ รอบนี้นะคะ ใช้ปุ๋ยอาจารย์เลก็เลยมีดอกออกมาให้หนึ่งดอกให้ชมนะคะ แล้วก็มีแตกยอดใหม่ ๆ ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะตัดยอดตรงนี้ทิ้งนะคะ ให้สั้นๆไปนะคะ ให้เหลือตรงจุดแค่ตรงที่แตกตาขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ค่ะ จุดเนี้ย นะคะ ที่สองติดของตรงคือตัดออกมาสั้นเลยค่ะ ตัดให้สั้นๆไปเลย เพราะว่าจากที่ไปรักมิตรวันก่อนเนาะที่คุณก้องบอกอะค่ะ กุหลาบถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้กิ่งเขายาวเกินไปอะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะออกดอกเล็กนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะการตัดแต่งกิ่งกุหลาบตัดดอกนะคะ ก็คือจะต้องตัดลงมาจนถึงจุดสูงสุดของกิ่งกระโดงที่เขาอวบที่สุดอะค่ะ ถ้าเกิดเขาแตกตาขึ้นมาใหม่อะ จะเป็นตาที่มียอด แล้วก็เป็นกิ่งที่อวบนะคะ แล้วก็ดอกจะใหญ่นะคะ แต่อันนี้ไม่นะคะหนึ่งไม่ได้ทำตามนั้น ดอกเขาก็เลยไม่ใหญ่เท่าที่ควร แล้วก็ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูดอกที่สวยๆนะคะ แล้วก็เกือบจะครบทุกฟอร์มของคอเดสจูบิลี่นะคะ หนึ่งเคยทำลงไว้แล้วที่ EP ที่ 15 นะคะ สามารถไปรับชมกันได้เลยนะคะ จะเห็นความสวยงามอลังการของนางมากๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆจะหลงรักเหมือนที่หนึ่งหลงรักนางนะคะ บางคนเขาบอกว่านางค่อนข้างจะโรครารักราหลงนะคะ แต่สำหรับหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยเจอนะว่ารารักราหลง ถ้าเกิดว่าเราไม่ยุ่งกับนางมากเกินไป ไม่รดน้ำจนแฉะจนเกินไปนะคะ นางก็ไม่มีโรคอะไรมากนะคะ หนึ่งว่าสิ่งที่รักนางมากที่สุดก็คงจะเป็นเพี้ยแป้งมากกว่าค่ะ เพราะว่ามาบ่อยมาก แต่ว่าพอเราเจอเพี้ยแป้งเราก็ถูๆขัดๆนางออกไปก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ นางก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็ยังอยู่รอดมาจนเกิน1ปีแล้วเนาะ ถ้านับตั้งแต่ปี 64 เดือนมิถุนาก็ตอนนี้ก็ปาไปเกือบ1ปีครึ่งนะคะ ที่หนึ่งไม่เคยปล่อยดอกนางเลยนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่ปล่อยดอกนางครั้งแรกนะคะ หลายๆคนน่ะ พอกุหลาบนะคะ รากเน่าก็อยากจะยื้อนะคะ ในมุมมองหนึ่งนะ ตั้งแต่หนึ่งยื้อชีวิตนางไว้นะคะ ถามว่าถ้าเกิดเคสกุหลาบรากเน่าเนี่ยหนึ่งอยากจะยื้ออีกไหม ถ้าไม่รักมากก็คงจะไม่ยื้อแล้วค่ะ เพราะว่าต้นทุนในการยื้อชีวิตนางนะคะ กับผลที่ได้ตอบรับกลับมาก็คือการเจริญเติบโตของนางอะค่ะ คือไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ1ปีครึ่งนะคะ ที่ยื้อชีวิตนางมา ดอกนางก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ต้นนางก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ถ้าเอาเงินที่เราไปยื้อชีวิตนางอะค่ะ ไปซื้อต้นใหม่อะจะได้ต้นหลายต้นแล้วค่ะ ก็น่าจะเป็น10ต้นนะคะ ก็คือหลักพันอะเอาง่ายๆที่ยื้อชีวิตนางไป นะคะ ก็เป็นแง่คิดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดกุหลาบนะคะ ต้นที่ง่อยๆหงิกๆแย่ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ก็คือถอนทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็ซื้อใหม่ดีกว่านะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการยื้อชีวิตกุหลาบที่เป็นรากเน่านะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ EP 100 นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยนะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามก็ได้นะคะ เพราะเอาจริงๆนะ หนึ่งก็รักเขาเหมือนกันแหละ ถ้าเกิดว่าไม่เลวร้ายเกินไปดูสภาพแล้วไม่โคม่าหนึ่งก็ยังคงยื้อชีวิตเขาเหมือนกันค่ะ เหมือนต้นนี้หนึ่งรักเขามากค่ะ เขาเป็นกุหลาบสายพันธุ์แรกที่ทำให้หนึ่งข้ามผ่านคำว่าปลูกกุหลาบไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำให้หนึ่งรู้ว่าหนึ่งสามารถปลูกดอกกุหลาบได้ดอกใหญ่มากถึง 3-4 นิ้วเลยนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องปลูกภาคเหนือเสมอไปค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ